ทดสอบบนบ้านเป็น กระสุนสามแบบ หัวตัด หัวตะกั่วหัวเต็มแล้วก็สามห้าเจ็ดหัวรู ด้วยลำกล้องยาว สิบเก้านิ้วหกเกลียว เป็นระบบลูกเลื่อน ถือยิงเอาใกล้ๆนะ อันนี้นัดแรกเป็นหัวตะกั่วหัวเต็ม ทำเครื่องหมายไว้ก่อน นัดที่สอง ขึ้นข้างบนอันนี้นัดแรกตะกั่วหัวเต็มนัดที่สองหัวตัด รูกลมสวยนะ เครื่องไม้นี่เป็นไม้แห้งนี่ไม้สด ต่อไปเป็นสามห้าเจ็ดหัวรู โอ้ แน่นเอาเรื่องนะสามห้าเจ็ดหัวรู สามห้าเจ็ดหัวรูนี่นะ ยังไม่ได้พลิกดูเลยว่ามันทะลุสักอัน อยู่หมดนะ อยู่หมด อ่าสามห้าเจ็ดหัวรู หัวตะกั่วหัวเต็ม หัวตัด แล้วก็สามห้าเจ็ดหัวรู เมื่อกี้ลองลำกล้องสิบเก้านิ้ว หกเกลียวลำกล้องไปแล้ว ตอนนี้มาลองลำกล้อง สิบหกนิ้ว ลำ แปดจุดแปด ใสเป็นกระจกไม่มีเกลียวดู อันนี้นะชัดเจนนะ รอยเข้าขวาง ลำรีดก็ ยังไม่ได้แทงเกลียว ก็จะได้เรื่อง อำนาจหยุดยั้งเพราะว่ากระสุนมันตีขวาง แต่เรื่องความแม่นยำก็จะลดน้อยลงไป ถ้าเป็นสายล่าเป้าใหญ่ระยะใกล้ๆก็คงจะได้ตัวทั้งหมด อยู่ครบนะเดี๋ยวไปรื้อดูว่ามันเข้าประมาณไหนแต่ละอัน